เปิดภาพบ้านเช่า หมวยสุภาภรณ์ อดีตนางร้ายชื่อดัง เห็นสภาพข้างในพูดไม่ออก เป็นเรื่องจริงยิ่งกว่าละครจริงๆค่ะ สำหรับเรื่องราวชีวิตของนางร้ายตัวท็อปของวงการบันเทิง อย่างหมวยสุภาภรณ์คำนวณศิลป์ ซึ่งเธอได้เผยแพร่เรื่องราวของตัวเองผ่านวันบันเทิง โดยเผยว่าตนนั้นชีวิตถึงจุดที่ต่ำสุด ใช้ชีวิตประมาทไม่โทษใครจากลูกคุณหนูสู่ความไม่เหลืออะไร ทั้งประมาทในการใช้เงิน ถูกโกง เรื่องการลงทุน สายเปย์ใครลำบากตนช่วยหมด ทุกวันนี้ก็มีหมายเรียก หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ถ้าไม่มีจ่าย ห้าพัน บาทก็ต้องเข้าคุก ซึ่งเรื่องราวนี้เผยแพร่ออกไปทำให้หลายคนต่างตกใจ ไม่คิดว่าชีวิตของเธอจะเจอขนาดนี้ต่างส่งกำลังใจให้กับเธอเป็นจำนวนมาก เพื่อก้าวข้ามผ่านจุดร้ายๆไปได้ด้วยดี ซึ่งตอนนี้เธอพักอาศัยเป็นบ้านเช่าแถวพัทยา ค้างค่าเช่ามานานหลายเดือน หากไม่จ่ายคงต้องย้ายออกไป ซ้ำไม่มีที่จะไปอีก ซึ่งวันนี้เราจะพาไปส่องบ้านพร้อมกับเปิดภายในว่ามีการตกแต่งอยู่อย่างไร นอนตรงไหนไปชมบ้านของเธอกันเลยค่ะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ